สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีกันอีกครั้งนะ ตอนนี้StyleLastก็ได้เดินทางมาถึงสตูดิโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
หลังจากที่ปิดสตูดิโอเก่าไป ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงสตูดิโอใหม่ของเราแล้ว
ใช่ครับ
ต่อจากนี้เราจะมีรายการอะไรบ้างครับ
ไปเที่ยวปะที่เที่ยวเยอะอยู่
รายการกินนี่ต้องทำอยู่แล้วครับ
ใช่รายการกินต้องทำอยู่แล้ว
แล้วก็เอารายการจากช่องStyleLastมาครับ ครัวคำดอก
โอ้
หรือครัวคอดำนั่นเอง
ครัวคอดำ <laughs> โอ้
<laughs> ก็จริงๆตอนนี้เนี่ยมาอยู่ได้ประมาณกี่วันครับ
3 วันแล้วครับประมาณ 3-4 วันละ
30 วันแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กันสักทีนะ วันนี้มาเป็นไงบ้าง
ก็
อันดับแรกเลยเหตุผลหนึ่งทำไมถึงปิดสตูดิโอที่นู่น
ที่นั่นมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันหมดไฟแล้วใช่ครับ
สังเกตคือช่องทาโร่เนี่ยจะไม่ลงคลิปอะไรเลยนะครับ ในระยะเวลาปี 2 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าStyleLastก็ไม่ได้ถ่ายไม่มีคนถ่ายให้ก็อยู่สตูดิโอแบบอยู่เฉยๆเนี่ย
ใช่ครับอยู่แบบเหตุผลที่มันหมดไฟคือแบบว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะคือผมทำงานผมก็กินแล้วก็นอน
<laughs>
แล้วก็แบบบางทีก็แบบเอาไปกินเหล้าบ้างกินเบียร์บ้างประมาณนี้ครับ
โอ้
แต่ว่ามันหมดไฟเพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนอ่ะคือเข้าใจแบบว่าแต่ก่อนเราจะไปเที่ยวแบบผับบาร์ร้านเหล้าอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นบ่อย
แต่ไม่ได้ไปแล้วไงคือก่อนที่จะมานี่คือไม่ได้ไป 3-4 เดือนเลยนะตั้งแต่ปีใหม่มาคือไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะอยู่แต่บ้านทำงานอะไรเงี้ย
โอเคนี่คือหนึ่งเหตุผลนะ
ที่แบบหมดไฟเลยก็เลยแบบอยากหาที่ใหม่ๆดูก็เลยแบบมาหาแอดแม็กครับก็เลย
อยากหาอะไรใหม่ ผมต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยอาหารการกินเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อาหารจะมีเยอะแยะ สามารถที่จะถ่ายกันได้ทั้งปีก็ไม่หมดอ่ะ
ใช่ครับเยอะมากนะครับอยู่ที่ว่าเราจะมีเวลาว่างไปหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่า
ใช่ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยว่างเราเล่น
ใช่ครับ
.a
ยอดเอแล้วก็นอนแบบตื่นสายนะครับทุกคนก็เลยแบบไม่ค่อยว่างกันนะครับแต่ว่าจะอาจจะมีแบบเวลาว่างที่แบบว่าไปถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าจะไปที่นั่นที่นี่มันก็มีเยอะผมว่าแต่อีกสำคัญคือแบบผมมาที่นี่เพื่อผมต้องการลดน้ำหนักด้วยนะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ จะลดเดี๋ยวจะลดน้ำหนักอีกครั้ง
โอ
ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า2
้
ปีก่อนที่เราเจอกันเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นยังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูปัง โอ้โห
แตกต่างกันจริงๆ
เป็นไงครับ2 ปีก่อนนี่คือจะแบบทรงผมก็ทรงผมผมก็จะแบบผมสั้นประมาณนี้ของผมจะประมาณนี้นะครับStyleLastก็
นะผมก็เป็นรองทรง
จะไว้แบบว่าปัดเปียกหรือเปล่า
ใช่ครับปัดเป๋
จะมีปัดเป๋
มันจะเป็นปัดเป๋นะครับทุกคน
แสกกลางยังโดนที่ปัดเป๋
เอ๊ะ อะไร
<laughs> ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
นะครับสำหรับ2 ปีก่อนก็เราเคยมีโปรเจกต์ลดน้ำหนักกันนะครับก็ตอนนั้นโอ้โหลดกันไป 60-70 โลเลยตอนนั้นนะผอมมากนะครับ70โลขึ้นมา
ผมประมาณ80 กว่าประมาณ88 89
แต่ละ 80 กว่าผมนี่ลงไป69 65 68 เกือบ70นะแล้วก็ดีดขึ้นมาเป็น120ตอนนี้ปัจจุบัน 90อันนี้ปัจจุบันเท่าไหร่
ปัจจุบัน 130แล้วครับประมาณ 130 แล้วตอนนี้
130 ประมาณ 120เอา 130แล้วเหรอ
ร้อยประมาณเอาคือถ้าตีแบบก่อนมาเนี่ยคือ125ไงคือก่อนมามันก็กินเยอะแต่เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ชั่งนะแต่ตีว่าประมาณ130 ตอนนี้
เดี๋ยวไปชั่งกันเลยมาไปชั่งดีกว่า
อ้าวโอ้
เฮ้ย
ไหนครับ
นี่ครับอันนี้เลยครับ
มันจะไม่หักนี่
มันจะไม่หักนะผมว่า
ไหนครับ
อ่ะชั่งเลย
เนี่ย
อ่ะ
กดเหยียบเดียว
เหยียบเลยโอ้ถ้าเหยียบจนพังนี่ก็หนักแล้วเฮ้ยไม่ถึง130เห็นปะไม่ถึงนะครับเกือบถึงแต่ไม่ถึงเนี่ยชัดเจนนะ
100
129โอ้โหเป็นไงครับความรู้สึก
ก็
หลังจากชั่งได้129 มา
แย่ครับ น้ำหนักล่าสุด
ดูของผมไหมอ่ะเห็นนะ อันนี้น้ำหนักปัจจุบันของผมนะครับก็88เอ้าลงนี่หว่า
โอ้ ของ
ล
ผมก็น่าจะลงครับไอ้แม็ก
ง2 โล
ของผมน่าจะผมก่อนมาว่าน่าจะประมาณสัก135
ลง อ๋อ
ไม่ดิ132มั้งแต่ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว กินข้าวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรากินข้าวกัน เส้นเลยเส้นเล็ก
มีขาว
มีขาวอะไรมึงบอกเส้น
ไม่เป็นไรหรอกแดงมัน
ของมึงอ่ะมันจะเป็น
หมูกรอบนะ
หมูกรอบไหนหมูกรอบก็
นี่แหละครับก็เหตุผลที่มันอ้วน
<laughs> เฮ้ยทำไมรายการเราต้องมีการกินตลอดนี่อันนี้เป็นสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับสัมภาษณ์ก็แดก
แอบอู้ก็เดี๋ยวต่อจากนี้จะลงคลิปที่ช่องนี้บ่อยมากๆเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอด
ใช่ครับ
คือถ้าไม่เห็นเราลงคลิปที่ช่องนี้ก็คือไปดูช่องแนะนำได้ครับเราจะอยู่ตามช่องแนะนำเราจะไลฟ์สดกันอยู่ปกติจะไลฟ์สดกัน24ชั่วโมงเลยนะครับอันนี้คือปกตินะ
เอามา
ปรุงไหม
ไม่ต้องปรุงแล้ว
ไม่ต้องปรุงแล้ว
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนแล้วไหน
<laughs> เอาช้อนไปร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอาเหรอ
ร้านนี้เด็ด
อ๋อมันก็เส้นใหญ่ทั้งสองอ่ะผมบอกว่า
ทำไมสภาพกูดูเหมือนทาซานเลยวะเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะตัดผมใหม่ละนะครับเดี๋ยวรอตอนนี้รอหลอดโดนิตเต็มทำสีดีไหมทำทั้งทีอ่ะตัดทั้งทีอ่ะแล้วไม่ต้องมา
โอ้ยออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวมาก
ไม่ปรุงไหม
มะนาวแบบ
ปรุงไหมงั้นมะนาวสดอันนี้ร้านนี้มะนาวสด
ปรุงไหม
นี่ใส่น้ำส้มเข้าไป
ไม่ใส่น้ำตาลเลย
น้ำตาลอยู่นี่เอาเนี่ย
มันเปรี้ยวเกินมันเปรี้ยวเกินแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปน่าจะพอดี
นี่แหละเหตุผลที่น้ำหนัก
มันเอื้อน
128ก็
129 130ก็ไปเลย
เอาให้มันขึ้น130เหรอเมื่อกี้ว่า
เมื่อกี้มัน129ไง
อ๋อเอาให้มันขึ้น130นะครับ
มันอาจจะขึ้น130แล้วอาจจะลงมาเพราะยังไม่กินข้าวไง
อ๋อเพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่นกระเพาะมันว่างอยู่เพิ่งตื่นนะครับ
<laughs> เพิ่งตื่น ไปกินข้าวไปก็น่าจะมา130
ไป อันนี้เป็นแบบว่าอันนี้ของผมมันจะเป็นแบบมันเป็นแบบหมูเด้งนะครับเนี่ยเป็นหมูเด้งอ่ะให้ดูจานตาละหน่อย มันต้องช้อนหมูกรอบขึ้นมาอย่างนี้ครับ โอ้หมูกรอบมันนั่นแหละก็ประมาณนี้นะ
มันเยอะ
นี่คลิปสัมภาษณ์จริงไหมเนี่ยทำไมมากินโชว์
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ เอายางมานี่ เราใช้ยางรัดแกงในการรัดผมเนื่องจากผมมันรุงรังสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องทำก็คือต้องเป่าผมทุกครั้งเวลาอาบน้ำสระผมเสร็จนะต้องมันยุ่งยากในการดูแลผมเห็นแต่ละอาบน้ำปุ๊บเดินออกมาชิว
เพราะผมมันสั้นไงมันไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ๆสบายว่ะโกนหัวดีเนาะ คำแรก
อร่อย
เปิดต่อมรับรสโคตรจี๊ดถึงนี่อ่ะ <laughs> ปี๊ดถึงนี่อ่ะ ไม่ต้องปรุงแล้ว
เปรี้ยวกัน บอกเลยว่าไม่ต้องปรุงแล้วคำนี้
แข่งแดงได้ไหมต่อให้
โอ้อย่าเลย
อย่าเลยนะ ตาลาเนี่ยเป็นคนที่กินเร็วมาก
อร่อย
เหมือนดื่มเข้าไป
มันอร่อยนะ
ไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเคี้ยว มันอร่อยเกินไปว่ะ ไม่แม็กมันอร่อยเกินไป เมื่อกี้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับไอ้แม็กแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรจะถามแล้วอะคือมัน
ไม่มีอะไรถามแล้วจริงๆคลิปสัมภาษณ์จริงๆเราจะถามอะไรอายุเท่าไหร่
นี่ก็ปีนี้25 ปีแล้ว
25อายุ25ตา25ผม28นะครับผมห่างกัน3 ปีเป็นพี่น้องแท้ๆผ่านตามกันมา
นะครับ อาจจะผมอาจจะ24ก็ได้แต่อาจจะ25 ปีนี้ให้มันแบบตรงตามวันเกิดอ่ะ
กู28ปีนี้ถ้าตรงตามมันเกิด มึงก็25ปีนี้แต่25ช่วงนู่นธันวานู่นน่ะ
บ้านนู่นอ่ะ
เกิดปลายปี
ใช่ครับแต่แม่งได้เปิดต้นปีก็จะยาวหน่อย
ของผมเกิดช่วงเมษาเนี่ยเดี๋ยวจะวันเกิดผมแล้วผมเกิด30นะครับวันเกิดผม30คำเบิ่มๆไปเลย
หมดละ
ที่ชู
อยู่ไหนวะ มันโล่งคอเกินนะ
ลงคอไหลแบบ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือการจามตอนกินต้มยำเนี่ย
แม่งประมาณเฮีย
พยายามเซฟ อร่อยขนาดนี้ก็หยุดกินยากนะ ปะก็มีอะไรอีกอายุ25เป็นพี่น้องกันเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันรวมตัวอีกครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากแยกๆกันไปก็ไปไปมาๆครับนะ2 ปีเจอทีก็ดูนั่นแหละความแตกต่างระหว่าง2 ปีที่แล้วนี่ให้ดูอีกรอบปึ้ง
สภาพไอ้เหี้ย
ตอนนั้นคือหล่อจัดสาวติดเลยตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้ตอนนั้นไปเที่ยวบาร์นี่โอ้สาวเดินตามฮะเหมือนเป็นแบบทรงแบบเด็กแว้นเลยอะนะเด็กแว้น
ชิว เด็กแว้นทรงเด็กแว้น
<laughs> มันจะมีช่วงหัวทองนะฮะ
ใช่ใช่ตอนหัวทองเนี่ย
โอ้ตอนนั้นคือผอมมาก
ใช่ครับ
เห็นลงรูปเอารูปโชว์ไหมนี่โชว์ไหมปิ้ง นี่ครับ เป็นไงครับ
หัวทองนี่แหละวะ
สมัยหล่อแต่ว่าปัจจุบันดูเอาแล้วกันเหมือนอะไรอะ นอชอ
โอ้ แล้วมันก็บอกว่าหลวงพี่
หลวงพี่เขาลงรูปอยู่ล่าสุดเอารูปไหมเอารูปขึ้นเนี้ย
โอ้เอาแล้ววะ
นี่ครับ หลวงปู่นั่มเอาไว้บูชา <laughs> ก็เป็นแบบเขาทำให้นะ ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวันนี้มาสั้นๆครับนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแต่ใครที่อยากรู้จักพวกเรามากขึ้นก็ติดตามพวกเรานะครับ
ใช่ครับ ไงก็ เราคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมทุกคนมาอ่านนะครับ
ก็มีคนที่ติดตามจริงๆอยู่นะคนที่เขาติดตามจริงๆเขาดูทุกคลิปนะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
ทุกคอมเมนต์นะทุกคอมเมนต์ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้
แล้วก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง
กดกระดิ่ง
TARO Studio ด้วยนะครับทุกคน
ไว้เจอกันผมไปเล่นเกมกันก่อน
<laughs>